สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะผมช่องGunPlaYaajokนะผมก็จะเอาตัว Mark 2 ZD Toys นะจะเอามารีวิวแบบด่วนๆให้คุณผู้ชมดูกันนะครับเผื่อใครที่ยังตกหล่นนะที่ยังอยากจะได้ตัว Mark 2นะครับก็มาดูรีวิวผมได้นะครับก็จะเป็น ลายที่Mark 1 Mark 7 ตัวหลักๆเนี่ยตัวZD Toys จะทำมา2ตัวแล้วก็คือ Mark 3 กับ Mark 2นะครับผม ก็ ตอนนี้ออกมาละผม pre-order กับ เพจหนึ่งที่เป็นเพจที่ผมไว้วางใจหน่อยนะครับแต่ว่าของอาจจะช้านิดนึงนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผม ก็คือเพจนี้ก็คือชื่อเพจว่าHobby Plus นะครับผมใครที่ต้องการ pre-order หรือว่าไป กดไลค์เพจก็ไปกดไลค์ได้นะผมก็สนับสนุนให้ฟรีนะเพราะว่าตัวนี้ผมก็เสียตังค์เองนะครับผม ตัวนี้ Mark 2นะฮะ ZD Toy ตัวนี้ผมก็ ดูเปรียบเทียบกับ Mark 3 แล้วนะครับผมก็ถือว่ามีความแตกต่างอยู่พอสมควรนะไม่ใช่ว่าเอาโมของ Mark 2 มาโมของ Mark 3 มาแล้วก็มาทำสีเป็นสีเงินอย่างเดียวนะเพราะว่ามันมีจุดที่ทำใหม่เยอะมากเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะความสูงก็เท่าๆกับ Mark 3 นะเป็นสเกล1:10 นะครับ นี่นะ Mark 3 กับ Mark 2ของข้างในก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับกับเทียบกับ Mark 3 เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็มีมือเปลี่ยนเหมือนกันมีเอฟเฟกต์ มีฐานเหมือนกันนะฮะแล้วก็กล่องก็เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนแค่สีมีนิดหน่อยนะฮะ ส่วนตัวของมันเนี่ยที่ผมดูคร่าวๆเนี่ย จุดขยับ จะแน่นกว่า Mark 3 อยู่พอสมควรนะมันไม่แบบกองแก๊งเหมือน Mark 3อ่ะ มันดูแบบแน่นๆดีนะ ตัวนี้เหมือนว่าเขาพัฒนาขึ้นมาอีก step หนึ่งนะฮะ ก็ สีเนี่ยอาจจะดูไม่ เงา อาจจะไม่เงาเท่าแบบในหนังอะแต่ว่ามันจะเป็นสีเงินที่ออก เขาคล้ายว่าเป็นเงินที่ไม่ได้เป็นทองโครมเป็นสีโครมนะครับแต่ว่าก็โอเคนะใช้ได้ ประมาณนี้นะครับ นี่ detail ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะดีมากเหมือนกันกับราคาประมาณนี้นะครับผม นี่นะ ผมลืมบอกไปนะครับตัวนี้ที่ผมซื้อมานะมันก็จะแถมตัวไหล่เกาะไหล่ของ Mark 3 มาด้วยนะครับก็คือไอตัว Mark 3 มันจะมีเกาะไหล่ที่มันเป็นรุ่นแรกนะครับผมรุ่นแรกกับรุ่นที่2เนี่ย มันก็จะแถมมา ตัวกับพร้อมกับตัว Mark 2 ให้เราเปลี่ยนด้วยแต่ว่าตัวของ Mark 3 ที่ผมมีอยู่มันจะเป็นรุ่น ใหม่แล้วนะครับมันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะของที่เป็นล็อตแรกเนี่ย มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งมันจะออกแหลมๆนะครับผมเขาก็ให้ตัวเปลี่ยนมาอีกคู่หนึ่งนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะเพราะมันอัปเกรดมาให้อยู่แล้วตัว Mark 3 โอเคนะผมแล้วก็ไอตัว Mark 2 เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู detail ที่มันเปลี่ยนจากตัว Mark 3 นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกันให้ดูเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะอาจจะ กล้องอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่เพราะผมใช้มือในการถือ กล้องโทรศัพท์อยู่นะครับผม นี่นะ ก็จะมีส่วนต่างอยู่หลักๆที่ผมเห็นนะครับผมจะบอกให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับก็คือส่วนที่เป็นหน้าอกนะครับ ตัวนี้เขาก็จะทำเป็น detail ที่เป็นร่องของหมุดตัวนี้มาให้นะครับผม ตัวนี้จะแตกต่างหนึ่งที่ละต่อไปที่ที่2ก็คือ ตรง ต้นแขนนะครับผม ต้นแขนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ดู detail ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ มันอาจจะดูไม่แตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าลองมาดูใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะสูงกว่าตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็จุดที่3ก็จะเป็นจุดที่เป็น เกราะแขนตรงนี้นะฮะ detail ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นหมุดก็จะเป็นส่วนตรงต้นขานะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่เป็น ข้างหลังนะครับ ข้างหลังไม่ใช่ว่าเขาก็จะทำเหมือน Mark 3นะ ข้างหลังก็จะเป็น detail อีกแบบหนึ่งเลยนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแหลมๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมี detail ที่เป็นร่องหนาหน่อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะมีหมุดตอกอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นหมุดที่เป็นร่อง detail นะ แต่ตัว Mark 3จะไม่มีนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ข้างหลังตรงที่เป็น เกราะที่เป็น ศอกนะครับผม ศอกก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ศอกก็จะเป็นตัวลักษณะแบบนี้นะ แต่นี่จะเป็นลายสี่เหลี่ยม นี่จะเป็นขีด2ขีดนะครับ นี่นะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มีข้อแตกต่างอยู่อีกที่หนึ่งก็คือส่วนหัวนะครับผม ส่วนหัวก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับ ดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อาจจะกระตุกกระตักนิดนึงเพราะว่าผมใช้มือเดียวนะครับ ในการถือโมเดล แล้วก็อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ นี่นะ อาจจะแตกต่างนิดนึงนะ ไม่ได้เหมือนกัน 100% นี่นะ ประมาณนี้ โอเค ก็รีวิวให้คุณผู้ชมดูกันสั้นๆ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Iron Man ZD Toys นะครับผม Mark 2 นะฮะเดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็น Mark 4 นะครับ ที่ผมกำลัง pre-order ไว้อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็อาจจะรีวิวมาให้ครบทุก Mark 1 ถึง Mark 7 ตัวหลักๆเนาะ ก็คอยติดตามกันได้นะครับใน ช่องGunplaYaajok นะผม อาจจะลงคลิปไม่บ่อยนะครับ แต่ว่า ขอให้คุณผู้ชม ช่วยกด Subscribe ให้ผม แล้วก็กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะ เผื่อว่า ผมก็จะอาจจะมาทำคลิปบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมีคนสนับสนุนผมนะครับผม ก็โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวตัวต่อไปเรา อาจจะเป็นตัว Mark 4 นะฮะแต่ว่าระหว่างตัว Mark 4 ออกเนี่ยผมก็อาจจะมีทำคลิปอื่นๆบ้างนะ ก็ติดตามชมกันได้นะผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ